พ่อผมอ่ะ พี่ต่อยพ่อผมว่ะ
ไม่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 รถผมจะเข้าซ้ายผมไม่ได้เข้าเนาะ ผมขับเป็น
อายุเยอะแล้วทำไมสติยังไม่ดีเลย
ยังไงพี่ขอขอขอผมคุยกันเฉยๆไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะ เฮ้ยเรื่องมีเรื่องเอาโทรศัพท์ใส่เป๋าโทรศัพท์ใส่เป๋า
แกบอกครับ
ขอขอขอผมคุยกันเฉยๆผมไม่ได้แกล้งพี่ผมไม่ได้เข้าผมขับรถใหญ่ผมขับเป็น
นิดเดียวเพื่อนผมหมดมา
เออผมขับเป็น
มากูบ้านเด็กนี่ยังไม่มี
อะไร
ไม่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  ผมขับเป็นนะรถใหญ่อ่ะ
อยากไม่อะไรหน้ามึง
พี่ทำพ่อผมก่อน
ข้าวคว้างอ่ะเดี๋ยวฮะ
ขอขอผมคนมาโอ้ยพี่ผมไม่ได้แกล้งพี่
มาเล่น
เขาปาดหน้าพ่อผม
มาเล่นตัวนี้มาเล่น มาเล่น
โตกว่าเยอะไอ้เหี้ย เว้ย มึงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังขับตามอีกไหมเดี๋ยวยังขับยังขับตามอีกไหม
ไม่ไม่
ยังขับตามอีกไหม
ผมจะคุยกับพี่เฉยๆให้เข้าใจไม่ใช่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรไม่เอาไม่เอาผมขอ
มึงตายเปล่าน้องเออมึงเก็บตัวทักไปนั่งไป
ก็มึงทำพ่อกูไอ้เหี้ย
มึงมาเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่ได้ผมขอผมขอ
อะไรเหี้ยอะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะเหี้ยแม่งปวด
ไปไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เหี้ยเด็กในมึง อะไรอ่ะ
พ่อกูยังไม่
มึงเด็กนะ
เออกูเด็กไอ้เหี้ยกูยอมไอ้สัตว์แต่มึงทำพ่อกูไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถ
กูทำตอนไหนอ่ะ
มึงต่อยพ่อกูเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ไม่ต่อยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรขอโทษครับ
ไอ้เหี้ย
ผมพลาดหรือเปล่า ผมพลาดหรือเปล่าพลาดแบบนี้หรือเปล่า
ไม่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 เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
เหี้ยต่อย พ่อกูก่อนไอ้สัตว์ คุยอะ
มันนิสัยไม่ดี
คุยแม่งต่อยพ่อกูก่อนไอ้เหี้ย เท่มากมั้งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยป้ายทะเบียนก็ไม่ติดไอ้เหี้ย ควายไอ้เหี้ย
ไม่ ต้องกลัว
คุยแม่งต่อยพ่อกูไอ้เหี้ย สัตว์เอาดูป้ายทะเบียนแม่งดีสัตว์อ่ะ
ถ่ายไปเลย
สัตว์ไอ้เหี้ยดูแปดแปดสี่สามไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ผมไม่กลัวไม่เคยกลัวพี่
คุยแม่งต่อยพ่อกูไอ้สัตว์ เหี้ยมึงเท่มากมั้งไอ้เหี้ย
นิดเดียวหายใจนิดเดียว
เดี๋ยวเจอกันโรงพักไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โตกว่ากูไอ้เหี้ยแต่สมองไอ้ควาย
ผมตามมาจาก
เหี้ย
ไม่ดีเนี่ย
กูไปปาดหน้าพ่อกูก่อนด้วยไอ้สัตว์
เราไม่ได้ทำอะไรนนไงเนาะ
เออไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงเท่มากมั้งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ควยไอ้เหี้ยโตกว่ากูจะสมองไร้สมองไอ้เหี้ย ควยแชร์ไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคนแบบนี้ไอ้เหี้ยทำสักลายไอ้เหี้ยทำเป็นเท่ควาย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เหี้ย แถวรังสิตนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งห้าวไอ้สัตว์
โทรไปไหน
ไม่ได้โทร ไอ้สัตว์ เหี้ยขับรถขี้เคี้ยอย่างงี้ขับปาดหน้าพ่อกูไอ้สัตว์
ไม่มันหักใส่ด้วยนะเออนิสัยไม่ดี
เออ สัตว์ เหี้ยไอ้สัตว์ ห้าวไอ้สัตว์เหี้ย มันไปไหนละ
เนี่ยไปเส้นนี้
สัตว์ เนี่ยเดี๋ยวกูเอาคลิปเนี้ยส่งให้ตำรวจไอ้สัตว์เหี้ยมึงดูไว้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปกลัว
สัตว์ มีกล้ามแล้วไงไว้สัตว์สักลายทำทรงเป็นเท่ไอ้เหี้ย ควยสภาพ
นี่พ่อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะแต่พ่อไม่เข้าหรอก
เออ
เห็นมันแล้วแหละมาถึง พอเขาพ่อเข้าซ้ายมันมาหัก หักใส่พ่อเลยนะ
อืม
เออเออ เอาบอกว่าอย่ามาแกล้งกันผมไม่ได้แกล้งเอออย่ามาแกล้งกัน
สัตว์
ไอ้สัตว์
แล้วแล้วมันจะยอมไหมอะแล้วมัน
ช่างมันช่างมันไม่ยอมก็เจอกันเลย
เออ สัตว์ขับรถอย่างนี้เสียมาใส่กูนะไอสัตว์ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ เท่มากมั้งไอสัตว์อยู่แถวรังสิตมึงอยู่แถวไหนไอสัตว์ เหี้ย
ไม่กลัวพ่อไม่กลัวลูก
แต่มันต่อยพ่อหนูไม่ยอมอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเกินไปไอ้เหี้ย
ๆไม่ไม่มันต่อยไหลนี่ไง
ควยเห็นหน้าแล้วหมั่นไส้
คนใต้ไง
เหี้ย มันเป็นคนใต้ใช่ไหม
เออ
ไอสัตว์แม่งจะเอากูอย่างเดียวไอสัตว์สมองมีเหี้ยแต่คุมสติไม่ดีเหี้ยควาย
เอาดิ ไส้ไหลกองอยู่นั่นแหละ ลองดูดิ
เหี้ยเมื่อกี้แม่งทำพ่อกูแรงไปสัตว์เหี้ย สัตว์แชร์ไปด้วยไอ้เหี้ยควยเจออย่างนี้ ขับอย่างนี้ไอสัตว์เย็ดแม่ เหี้ยแม่ง ควย
ไม่ พ่อเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าใจไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแต่พ่อไม่เข้าหรอก
เออ เออ เออ
พ่อเห็นแต่นานแล้วแหละ
เออ
พ่อเปิดไฟอย่างเงี้ย
เออ
แต่พ่อไม่เข้า
เออ
แต่มันน่ะ พอพ่อเข้าซ้ายปั๊บมันมาใส่พ่อเลยว่ะพ่อก็
เออ
กดกระจกลงว่าเอ้าจะมาแกล้งกันทำไมแล้วผมไม่ได้ไปทำอะไรคุณไม่ได้ไปปาดหน้าคุณเออ
แต่มันอาจจะเอาหนูไอ้เหี้ย มันอาจโตเป็นควายเหี้ยแต่สมองไอ้เหี้ย
ไส้มันกองอยู่นั่นแหละ
เหี้ยโตเป็นควายแล้วไอ้สัตว์
ให้มันมาน้องนายพ่อไม่กลัวหรอก พ่อจะเอาไส้ไหลเลยทีเดียวเลย
เหี้ย สภาพนะไอสัตว์ ควาย ขับรถอย่างนี้มาเก่งกูไอ้เหี้ย สัตว์ พอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่